ช่องแมงทับปู Channel นะฮะตอนนี้ลุงก็กลับมาแล้วนะครับบัว ลุงลูกป้านะฮะ มาแล้วมาแล้ว นะครับ มาแล้ว
อันนี้อาบบัวน้ำนะ
พอแม่งนะฮะ
เล็กน้ำออกในหันพ่อวิทย์
เป็นยังไงกินทุเรียนดิบ ต้องเสียไหม
เออนะ โดดมาคือ ทุเรียนไม่สุกเนาะ
ทุเรียนไม่สุก
แต่ว่าเราก็อยาก เราก็อยากเราก็กินกันเลย
มาถ่ายให้มา
เบนเมื่อเช้า
มาถ่ายให้มา
เมื่อเช้า
เล่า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 
โอ้ปล่อยแห้งแท้
เบนเมื่อเช้ายิ่งกินยิ่งดิบ
เพิ่นแห้งจมอยู่หัน
ยิ่งกินยิ่งดิบ
เพิ่นแห้งจมอยู่
ยัง
ประตูอะไรเฮ็ดแห้งแท้
มันไหล
โอ้โหมาพร้อมทีม
ทีมทนาย
ทนายเลยนะฮะพี่น้อง
อะไรตัว
นี่แล้ว
นี่นี่นี่
นี่แล้ว
เข้าแล้ว
เอาเฮ้ย
สวัสดีครับ
เรือเทมหลังรถไปเอาเลย
อ้าวจ้า
ดูหลังรถกระบะผมจอดอยู่
อ่า
มี เอ็มอีกแล้ว
หลังบ้านทนายนะฮะ
อยู่ไหน
อ่า
บ้านน่าจะสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวขายของขายกาแฟก่อน
เออ มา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 
ขายกาแฟหน่อย
กูเอาอีหยังบัดนี้
อะไรร่วง
มีหยังบัดนี้
ป้า
ป้าแตนมาขายของในนี่
ขายกาแฟหน่อยเลย
อ่า
เขาก็เนี่ยติดไหน
โอ้
จัดการได้เป็นหมู่บ้านว่าเอ็มเป็นขอโทษไม่เรียบร้อย
แมนบอโอ้
โอ้ยประธานตั้งแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
จัดการ เอาแล้ววันนี้ป้าจะจัดการแอดมินนะฮะ
แอดมินมาขายของหน่อยเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายของเลยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า
วันเจอกันอยู่ที่ศาล
ครับผม
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสื้อขาวครับ
สวัสดีครับเอา เอา
มาถึงตอนไหนเนี่ย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
มาตอนไหน
อะไรก่อน
บ่าวนุ
อะไรก่อน
บ่าวนุมาถึงตอนไหน
ผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วมารอแต่เมื่อวาน
เนี่ยบอกต่อ
อ๋ออันนั้นเป็นเป็นน้องชายฝาแฝด
อ๋อน้องชายขายขายนี่เนี่ย
มา มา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 ขายของขายของ
เอามาแล้วนะพี่น้อง นี่งี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านท่านพนอ
ครับ
ขอบคุณครับออเดอร์เนาะ
กด pre-order แอดมินบอกนะ ที พี สกินคอฟฟี่ อันหน้าอ่านบ้าก็เนี่ย
เฮ้ย ให้ให้ท่านทนายเข้าบ้านหน่อย
ป้าชิมแล้วอร่อยอร่อยค่ะ
เออ
ทำไมส่งทำไมไปทางเก็บสองอาทิตย์ถึงมีของส่งไป
ฮะ
แบบนี้
บ่ยังว่า pre-order บ่เข้าใจบ่
คำว่า pre
ไม่เข้าใจเหรอ pre-order
พีแปลว่ายังไม่มี
ออเดอร์คือสินค้ายังมา
เออ
จองได้
โอ้เอฟมิน
เขาให้จองไว้ก่อน
ภาษาอังกฤษนักเรียนแล้วลืมหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
เขาให้จองก่อนเข้าใจอยู่บ่
อ๋อจองก่อน
จองก่อน
อ๋อพี่แอนโพสต์ว่าสั่งได้เลยใช่ไหม
แต่ว่า F F C หลายคนบอกว่า เฮ้ยเอาสามตัว
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ฮะ
จักอีหยังดอก
เอาก็ราคาสินค้าลูกค้ามันก็
คราวที่แล้วเจ็ดเก้าศูนย์
เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
พูดถึงเฉย
ยังหน่อยกับศูนย์สามรางวัล
ปวดเนาะปวดเนาะปวดเดือมันเนาะ
คือราคาสินค้าไม่สนใจแล้วค่ะทุกคน
ใส่ราคาสินค้าใส่ราคาสินค้าผม
มือขึ้นมือขึ้นไรโซน เอฟ ซี ถามว่าป้าอุ้ยนี่นี่นะจุดจุดจุด
แต่เมื่อคืนนี่เพิ่นกองไว้โอ้ค่อยว่าก็สิเก็บเอาอยู่เช้าอยู่โต๊ะนะ
ก็เป็นกาแฟนะคะที่ลุงพลกินแล้วสดชื่น
นี่
อร่อยนะคะลองลองสั่งไว้แล้วก็เดี๋ยวสินค้ามาจัดส่งเลยนะคะ ก็กาแฟทีพีคอฟฟี่กาแฟปรุงสำเร็จนะจ๊ะนี่
No sugar
มันบ่ no หรือเปล่า
No sugar
No น้ำตาล
อ๋อมีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล
นึกว่า no
No ลุงจิม
no ลุงจิม
หน้าผากใหญ่ครับป้า
แอดมินบอก no ลุงจิม
ป้าหน้าผากใหญ่ครับ
ก็ ถ้าลูกไอ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามที่แอดมินได้เลยนะคะ pre-order ก่อนอีกกี่วันนั้นถึงมา
อีกประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
เบอร์โทรครับ
สองอาทิตย์มาเบอร์โทรหน่อยแอดมิน
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
ขอบคุณครับ สวัสดีครับคลิปนี้
เบอร์เดียวนี่
เดี๋ยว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 จะไปก้อนมูวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า
โอ้ยไปแล้วแอนมดโอมได้อยู่นี่
ขับรถน้ำก้นเพนเจิดหน้าเจิดหลังอุ้ยจริงว่ะ
โอ้ยมันจริงนะ
ได้แต่คุยน้ำอีก
อร่อย อร่อยจริง
อ๋อเปิด pre-order นะคะสองอาทิตย์ถึงจะได้
ฟรีบ่แม่นฟรี
เขาอ่ะเขาเอามาให้ลุงกับป้าทดลอง
ไม่ใช่ฟรีนะคะ
แต่ว่าแอดมินป้าน่ะเอาจนเรียบเลย
ซิมหรอบ่
จองก่อน
ซิมหรอบ่
อ๋อเข้าใจแล้ว
คือบ่จงไม่ไหวซิมทำไม
มียาชีมีพี่อ้อ มีแอน พี่นาที พี่นาที
ได้ชิมแล้ว
คือบ่ไว้ให้ซิมนำแน่
โอ้ ยยาชีได้ชิมแล้วนะ
ทนายเข้าไม่ได้เลยค่ะทนายเข้า
ทนายเข้าบ้านไม่ได้
อารมณ์ลบนะคะลบค่ะ
เฮ้ยทำไมของพี่มันไม่สุกอ่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ป้าทำไมทุเรียนมันไม่สุกป้าทำไมทุเรียนหนูมันไม่สุก
ขอรายละเอียดอีกนะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติม
มันสามลูกมันมันสี่คืนแล้วน่ะ
ไปย่างเลย
พี่แอนมันดิบ
จะได้สุก
ใส่ดิเอ็มร้อยสิบลูกให้ใหม่เลยนะ
ไม่รู้เด้อ อันนี้เราไม่ได้ใส่มาซื้อคนละต้น
ไม่สุกเลย
อ่าขอขอรายละเอียดหน่อย
มีโปร
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องตอนนี้
ขายหนึ่งกล่องก่อน
ค่ะ
ได้ค่ะ
ใครสนใจลองสั่งไปชิมก่อนหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องนี่นะคะทุกคนราคาปกติเท่าไหร่
สี่ร้อยห้า
สี่ร้อยห้าสิบนะคะแต่เราพิเศษเลยนะคะ ช่วงหรือช่วงโปรโมชั่นเปิดตัวนะคะหนึ่งกล่องสามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคน
หนึ่งกล่องมีกี่ซองครับ
หนึ่งกล่องมีสิบซองหนึ่งซองมีสิบห้ากรัม ใช่ไหม
ใช่
แม่แล้วไม่ตอน
แล้วแล้วแล้วมีส่วนมีส่วนผสมมีส่วนผสมเท่าไหร่ครับผม
ตอนที่ส่งมาชิม เนี่ย ฮะ
มีส่วนผสมอะไรบ้าง
มาดูที่แอดมินได้เลยส่วนผสม
อ๋อ
แต่ว่าสิบห้ากรัม
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์แอดทีพีสกิน Official
ใช้อะไรแทนความหวานครับผมใช้อะไรแทนความหวานครับ
ฮะ
ไปดูละ
เป็นภาษาอังกฤษนะ
ย่าหวานเบ้าย่าหวานเบ้า
ไปดู
ไม่ใช่
ไม่ใช่ย่าหวาน
ไม่ใช่หวาน
แล้วเป็นอะไรครับ
ไปดูข้างกล่อง
ดูข้างกล่อง
อ๋อมีข้างกล่องนะ
ป้าคะโนน้ำตาลนี่เวลารสชาติที่ป้าชิมไปนี่โอเคไหมคะ
ถ้าป้าคือป้าไม่เคยกินกาแฟไหนได้เลยนะ
ค่ะ
แต่กาแฟนี้ป้ากินได้
ค่ะ แล้วก็คำถามสุดฮอตก็คือคนกินมังกินเจนี่ดื่มได้ใช่ไหมคะ
ดูไปดูข้างกล่อง
ข้างกล่องอีกเนี่ย
บางคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกหรอ
ดื่มได้ทุกเพศ
บ่เห็นเลย
ดื่มได้ทุกวัย
อ๋อมีภาษาไทย
ใช่ไหมป้า
อันอันนี้คือถามไว้กับ เอฟ ซี ที่มา
ทำไมพี่แอนมีไลน์ยูทูบเบอร์ทำไมพี่แอนไม่ถามแอดมิน
อ๋อไม่
ทำไมไม่อ่านไลน์ใช่ไหม
ป้าป้าอยู่
ส่งไลน์กันเต็มที่เลย แสดงว่าตกงาน เรียบร้อย
เอาแล้ว
แล้วลางแล้ว
โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้
แต่ปกติคนที่เป็นเบาหวานเขาสั่งกาแฟเขาจะดูข้างกล่อง
ให้ดูข้างกล่องเพราะว่าเราพูดมากอะไรไม่ได้
ใช่
ดูข้างกล่องได้เลย
ค่ะ
โอเคนะป้าพูดได้แค่ นี่แหละตอนเนี้ยจากสี่ร้อย
สามร้อย
จากสี่ร้อยห้าสิบเท่าไหร่นะ
สามร้อย
ยี่สิบสามร้อยยี่สิบป้าพูดได้แค่นี้ค่ะทุกคน
สามร้อยยี่สิบ
ไปอ่านเอาด้วยค่ะเด้อ
สามสองศูนย์นะคะ
สามร้อยยี่สิบ
สี่ห้าศูนย์ทุกคนอย่าลืมเด้อ
สร้างมือนี้ได้กินมือได้ก่อน
สร้างกล่องสองอาทิตย์
หนึ่ง
กล่อง
แล้วเรา
สามร้อยยี่สิบ
ก่อนเราไปพรที่หลังเลยปะ
อาจจะมาก่อนก็ได้แต่เราเผื่อเวลาไว้
ป้าป้าเอามากินก่อนเราพรที่หลังเลยปะ
ฮะ
ไม่ได้
มันก็ต้องร้องก่อน
จ่ายสด
มันห้ามเมียมันคือจ่ายสดเลย
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับ